โอ้ทุกคน ขอเอาหม้อตั้งก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินนี่เลยครับบะหมี่หมูกรอบครับทุกคนกินคู่กับน้ำซุปแบบนี้เลยนะครับ วันนี้ครับเรามีหลากหลายแบบหลากหลายมิติของการกินอาหารมานะครับเราจะกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด1นะครับ2เลยคือซีอิ๊วหวานนะครับอันนี้เป็นแบบว่าสูตรประจำที่เรากินกันอยู่แล้วเนาะทุกคนแต่ว่าวันนี้ครับอีกอันนึงนะครับทุกคนวันนี้เป็นน้ำพริกเผามันกุ้งนะครับตราพ่อขวัญเดี๋ยวเราจะมาลองกินกันนะครับอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งมิติของเราที่แตกต่างนะครับเดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยกันนะครับทุกคนนี่ตักขึ้นมาเลยนะครับ มาใส่ ถ้วยไว้แบบนี้อุ้ยทุกคนมันหอมมากครับมันได้กลิ่นพริกเผาแล้วก็มีความเป็นกลิ่นมันกุ้งด้วยนะครับน่ากินมากเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีเป็นโปรโมชั่นพิเศษสำหรับกี้ด้วยนะครับใครดูกี้เดี๋ยวกี้จะใส่ตรงคอมเมนต์ไว้ให้เป็นโค้ดในการที่จะไปซื้อได้นะครับ ใน Shopee นะถ้าเกิดใส่โค้ดเนี่ยจะลด 10% นะครับก็ไปซื้อกันได้นะครับพี่เขาใจดีส่งมาให้เราได้ลองทานแล้วก็ให้โค้ดมาสำหรับคนที่ดูกี้ด้วยนะครับลด 10% เลยทุกคนใน Shopee นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกซื้อใน Shopee ก็ไปตามห้างได้นะครับมีใน The Mall Max Valu อะไรอย่างเงี้ยครับมีหลายที่เลยนะเดี๋ยวกี้ขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลยครับว่าสามารถซื้อได้ที่ไหนได้บ้างนะครับเดี๋ยวเรามาลองกินกันทุกคนวันนี้หมูกรอบแบบว่า น่ากินมากทุกคนจะให้ดูนะครับ มากันแบบหมูกรอบ1โลเลยนะวันนี้นะครับนี่มาเป็นแผ่นแบบนี้แต่ก็จะมีตัวที่แบบว่าหั่นไว้แล้วนะครับเดี๋ยวขอซดน้ำซุปตรงนี้สักนิดหนึ่งร้อนๆเราได้เตามาเป็นแบบว่าเตาญี่ปุ่นนะ <laughs> แต่ว่าเรามากินแบบไทยๆกันนะทุกคนวันนี้ ซดกัน เริ่มอุ่นละ แล้ว ชิ้นแรกครับเดี๋ยวเราลองกินทุกอย่างก่อนเนาะว่ามันจะเป็นแบบไหนอันนี้แบบว่าสูตรมาตรฐานทั่วไปครับซีอิ๊วหวานใช่ไหม หมูกรอบคือดีมาก หมูกรอบน้ำ จิ้มซีฟู้ด จิ้มซีฟู้ดเนี่ย มันกินกับอะไรก็ได้ทุกคน อร่อยมาก เราเป็นคนแซ่บๆอะนะ นี่เลยครับ ที่เด็ดของเราวันนี้ พริกเผามันกุ้ง ตาพ่อขวัญ พ่อขวัญนะไม่ใช่แม่ขวัญ <laughs> เนี่ยแซ่บๆ อร่อยมาก มันเหมือนอะไร เหมือนมันหอมมันกุ้งขึ้นมาครับทุกคน แล้วแบบว่า ขอนี่เลย นี่เลยครับ ชิ้นแบบว่ากรุบๆใหญ่ๆหนังล้วนๆจิ้มพริกเผามันกุ้ง เขาบอกว่าจะเอาไว้จิ้มเล่นเล่นกินกับพวกข้าวกงข้าวเกรียบอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมดเลยหรือจะเอาไปทำพวกข้าวผัดมันกุ้ง ผัดมันกุ้งหรือว่าเอาไปทำหมี่กระเฉดมันกุ้งอะไรเงี้ยก็น่ากินนะทุกคนแต่ว่าวันเนี้ยกี้เอามากินกับหมูกรอบแบบเนี้ย แซ่บๆเลย ไม่เลี่ยนครับ ไม่เลี่ยนเลยแซ่บมาก แล้วมันทำให้แบบว่า หมูกรอบอร่อยขึ้นมาเลยอ่ะ สดด้วยซุปมันจะได้ไม่แค้นคอ ดีมาก อร่อยจริงๆ เดี๋ยวลองมาคลุกกับ เส้นบะหมี่ของเรา นี่นะทุกคนเส้นบะหมี่คลุกมันกุ้ง มันกลิ่นหอมมันกุ้งมันตีขึ้นจมูกเลยอะ ไม่ดีไม่บอกต่อทุกคน ต้องไปตำแล้วนะ ได้ลด 10% ด้วย เขามีหลายไซส์ครับ มีไซส์ 100 ml 200 กว่าๆแล้วก็มีไซส์เล็กด้วย มี 3 ไซส์ ราคาไม่แพงมากด้วยครับ เราได้ 10% ด้วยจากกี้ ไปตำกันครับ ดีมากทุกคน ตัดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย ดูสิครับ ความแบบว่าหมูกรอบอะ ดูดิหนังอย่างเงี้ย มันน่ากินมาก แล้วเนื้อแบบว่า แทรกมันอะ ที่สุดเนาะ ชาวสาวกคนรักหมูกรอบเนี่ย ต้องชอบแน่เลยคลิปนี้หลายคนขอให้กี้กินหมูกรอบมาหลายคลิปละ หาร้านที่แบบว่าลงตัวและอร่อยอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นคนที่ไม่สามารถทำเองได้อะรู้สึกว่ามันยากอะรู้สึกกลัวเปลืองของนะครับ เอาน้ำซุปหล่องคอลงไป <laughs> ให้มันแบบคล่องคอนิดนึง หล่องคอพอซ่า <laughs> น้ำซุปหล่องคอลงไปพี่น้องเอ้ย อร่อยขนาดนี้ เดี๋ยวต้องตักเพิ่มแล้วครับ อร่อยจริง อร่อยจริง อร่อยจัง หมูกรอบเปล่าๆก็อร่อย อ้ำครับ หมูกรอบจิ้มน้ำพริกเผามันกุ้ง ไฟสีม่วงนี่คือไฟล่อแมงดา <laughs> มันสะใจดีจริงๆเลย งามฉ่ำๆงามๆ จะไปนะกินกับพริกเผามันกุ้งอันเนี้ยไม่เลี่ยนนะครับ อยากเอาไปคลุกข้าวสวยร้อนๆกินเลยอ่ะ เนี่ยมันกรอบขนาดเนี้ย มีความสุขกับเสียงกรอบๆอ่ะ เรียบร้อยครับทุกคนกับเมนูบะหมี่หมูกรอบนะครับกินคู่กับน้ำพริกเผามันกุ้งตราพ่อขวัญทุกคนมันอร่อยมากนะครับแล้วก็มันหาซื้อได้ง่ายมากๆเลยครับแถมยังมีโปรโมชั่นให้กับทุกคนที่ดูกี้อยู่นะที่นี้ก็คือลด 10% เลยนะครับสำหรับคนที่จะซื้อผ่าน Shopee เดี๋ยวกี้ทิ้งไว้ให้ในใต้คลิปแล้วก็ตัวคอมเมนต์ด้วยนะครับหรือว่าถ้าไปหาซื้อได้ในห้างนะครับ Max Valu The Mall Foodland แล้วก็ห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับเป็นอะไรที่ควรมีไว้ติดครัวครับเพราะว่ามันสามารถทำได้หลากหลายเมนูแล้วก็กินได้ง่ายๆนะครับคู่ครัวคนไทยอร่อยได้ง่ายๆทุกเมนูจริงๆทุกคนเดี๋ยวหมูกรอบที่เหลือเนี่ยกี้จะเอาไปผัดพริกเผามันกุ้งพรุ่งนี้นะครับเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันง่ายๆเราไม่ปล่อยให้อาหารของเรานะครับเราไม่โยนทิ้งอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีครับเอ้ย <laughs> วันนี้ลาเพียงเท่านี้กินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินสวัสดีครับ <laughs> ลืม